แมงอะไรนี่ครับ นี่ เวลากัดคนเจ็บนะครับ นี่ เยอะเลย เข้าป่า นี่ แมงอะไรนี่ แมงนี้ เวลากัดเจ็บด้วยนะครับ นี่ เยอะเลยครับนี่ อยู่ในป่านะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็จะกัดคนด้วยนะ ไอ้ตัวนี้ เยอะเลยครับ มีด้วย โอ้ ได้ยินเสียงคนแล้วครับ เยอะเยอะ ยุงเยอะด้วยครับ ครับ อยู่ในป่านะครับ ในป่า อยู่ในป่านะครับ อันนี้ จะเดินตาม โอ้ เยอะมากเลยครับ คืน ไปแล้ว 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 เป่าด้วย เป่าให้ไป เป็นแถวเลยครับ ไปเลยเนาะ มาแล้ว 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 โอ้ เยอะ เยอะมากเลยครับนี่ นี่ก็มีด้วยนี่ นี่ ไปแล้วเนี่ย ไกลเลยเนี่ย ไปเลยเนี่ย เป็นทางเลยครับ เดินตามไม่ได้ กลัวมันกัด นี่เข้ารูด้วยครับ มันเป็นรู มองไม่เห็นเลยครับ ต้องซูมเอา เห็นไหมครับพี่น้อง รูที่ตรงนู้นเลย นี่ผมใส่ข้างบนนั่น กำลังเดิน โอ้ เยอะมากเลย